ครับ สวัสดีครับ ที่นี้เป็น บรรยากาศยามเย็นที่หาดตาแหวนนะครับ
โอเค
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่านะครับ บรรยากาศดีมากครับ ตอนเย็นถึงตอนกลางคืนเนี่ยน้ำจะเริ่มขึ้น ส่วนตอนเช้า น้ำจะลงนะครับ ที่หาดตาแหวน ยังมีการขับเจ็ตสกีกันอยู่ นะบรรยากาศคร่าวๆ
นี่
ส่วนจุดชมวิวนี้จะอยู่ทางลงไป ที่หาดนะครับ อันนี้จะเป็น ทางมาหาดนะครับนะฮะเราจะลงไปตามทาง
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พาลงมานั่งแบบนี้
เดี๋ยวจะลงไปตามทางนี้แล้วก็ จะไปลงมาตรงนู้นลงตรงนู้นครับเราก็จะลงมาหาดขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้ครับบริเวณริมหาด
เย็น
ที่หาดตาแหวนนี่เป็นหาดยอดฮิตที่สุดแล้วครับ ก็ของกินเยอะของเล่นเยอะครับ
อ่าตะแหวงหรือหาดอะไร
บรรยากาศ
มีแกะ
ส่วนตัวเกาะนี้ไม่ไม่ไม่อยู่ห่างจากตัวพัทยามากครับขึ้นสปีดโบ๊ทมาแป๊บเดียวครับ คนละสองร้อยบาทครับทั้งไปทั้งกลับ บรรยากาศดีมากครับ จะเห็นว่า คนจะมาต่อ ดูวิวกันเยอะถ่ายรูปวิวกันเยอะ
ถ่ายแล้วดูเหงาดี
ที่นี่เกาะล้านครับผม ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ